กว่าจะมาเป็นปูไปรยา วีรกรรมสุดแสบในช่วงที่เข้าวงการแรกๆ บอกได้เลยว่าจำไม่เคยลืมค่ะ บินตรงกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งสำหรับนางเอกสาวปูไปรยา เพื่อประกาศข่าวดีให้ทราบอย่างเป็นทางการว่า ได้เตรียมจะลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติในปลายปีนี้แล้ว จากนั้นปูไปรยาถือโอกาสเดินทางไปหาอดีตผู้จัดการเอสุภชัย ที่เคยดูแลกันมาตั้งแต่ช่วงเข้าวงการแรกๆ พร้อมเผยโมเมนต์น่ารักระหว่างคู่นี้ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวยังได้หวนรำลึกกับความหลังกับเอสุภชัย โดยเล่าถึงวีรกรรมสุดแสบที่เคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นการไปเซ็นสัญญาครั้งแรกที่ช่อง 7 การนั่งมอเตอร์ไซค์หนีกลับบ้านขณะถ่ายละครอยู่ การต้องเลือกระหว่างจะเรียนหนังสือ หรือจะเป็นนางเอก และปิดท้ายด้วยการที่แอบไปประกวดมิสบิกินี่เพื่อแลกกับวิสกี้1ขวด เอามาเป็นของขวัญให้กับผู้ชายเป็นต้น เรียกได้ว่างานนี้นั้นเอสุภชัยได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า วีรกรรมสมัยนั้นเล่ากี่วันก็ไม่มีวันจบ เราผ่านทุกช่วงทุกเหตุการณ์จริงๆ วันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วยิ้ม วันนั้นเล่าสู่กันฟังอาจจะมีร้อง เรียกได้ว่าเรียกรอยยิ้มจากคนฟังไปตามๆกันค่ะ